เวลาไม่กล้าทำอะไรมีคนเคยบอกว่าให้หันไปดูเด็กๆ วันนี้ลูกชายอยากลองทำเค้กเรือค่ะ เราเลยไปหาแบบเค้กเรือง่ายๆมาให้เขาทำ แล้วก็เอาเค้กมาวางให้เขา แล้วก็วางมีดไว้นะ ให้ดูแบบทำแล้วก็ทำตาม สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเนี่ยเขาทำอย่างเงี้ย เขาเอามีดมาตัดแล้วก็อันนี้ก็คือเขาคิดเองนะ คือเอามาเหลาเหลาเหลาเอง เราก็คอยได้แค่ไกด์ว่า เออ เหลาเสร็จแล้วเราต้องทาครีมนะ เพื่อเวลาที่ไปคลุมงานน้ำตาลฟอนดอนเนี่ย มันจะได้ติด ดูดูวิธีการเขาปาด เขาก็ไม่ได้ปาดแบบดีนะ คือแต่ว่าเขาสา เขาเข้าใจว่ามันต้องปาดรอบหมด แล้วเขาก็ไปปาดด้านข้าง ส่วนตรงเนี้ยเราก็บอกเขา โอ้ ถ้ามันเอียงเราก็เอาไม้มาเสียบ แล้วก็ปาด ค่อยๆปาดไปเรื่อยๆแบบนี้ สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคือ เออ เด็กเขาไม่กลัวแฮะ เด็กเขาก็ลองไปเลยว่าทำแบบนี้ แล้วมันก็จะได้ผลแบบนี้ ทำแบบนี้ มันก็ออกมาแบบนี้ อย่าง อย่างตัวมีดตัวเนี้ย คือมีดจริงนะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าด้านไหนคือความคมของมีด แต่เขาก็ลองทำอย่างเงี้ย ก็คือจับผิดด้าน แต่เขาก็ลองทำไม่กลัวด้วย แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเขา create ลายเอง ทำไปเลย คือแบบไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิด แต่ก็ทำไปเลย แล้วก็ค่อยๆมา adapt ทีหลัง อย่างเมื่อกี้ใช้มีดแล้วรู้สึกหวาดเสียว อ่ะ เขาก็เปลี่ยนมาจับใช้มีดเด็กแทนแบบนี้ ทำลายออกมาก่อน ทำลายออกมาก่อน แล้วค่อยใช้มีดตาม อ่า เมื่อกี้ใช้มีดไม่สวย วันนี้ อันนี้เราลองใหม่ ลองไปเรื่อยๆ เอาก้านมาพันไม้เพื่อที่จะให้เป็นเสาธงได้ แล้วตัวเนี้ยเป็นลายของเรือในแบบ คือเขาเป็นลายไม้ เขาก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเอาสีมาผสมกัน ให้มันมั่วๆ แล้วก็มาทำ แล้วเขาก็ลองทำ สีไม่ได้สวยเหมือนตัวเรือเท่าไหร่ แต่ว่ามันทำออกมาแล้วมันก็ได้อย่างที่เขาได้ลอง ได้ลองได้ทำ อันนี้เราก็ให้ไอเดียเขาว่าถ้าทำลายไม้มันมีแม่พิมพ์นะ เราก็ไปเอามากด แล้วก็วิธีนี้คือเขาเห็นแม่ทำบ่อยๆ อ่า แล้วเขาก็เอามาคุมทุกคน คือแบบนี้เลย คือที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้เห็นว่าเอ้ยลูกทำเค้กเรือได้หรืออะไรได้ แต่เราเห็นว่า อ๋อ ที่เขาทำได้เพราะเขาไม่กลัวที่จะลงมือทำ และที่เขาได้ไอเดียก็เพราะว่ามีคนไกด์ให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้เขาเลยทำ แล้วก็ลงมือทำแบบจริงจัง ฝากถึงทุกคนนะคะ ถ้าอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆ ลงมือทำไปเลย เห็นเด็กๆทำแบบไหน อยากลองยืน อยากลองก้าว ลองเลยค่ะ